สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือ iPad A16 กับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ตระกูล Gen Series นะครับ ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Apple ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 9,500 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 12,900 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยแน่นอน เพราะพีก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะผม มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพีก็กดสั่งมาเครื่อง base model กับความจุ 128 กิก เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับผมตัวนี้กับงบ 9,500 บาท ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริง มาดูว่าในการแกะกล่องของตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่พี่ขอทำการแกะกล่องเลยนะครับนี่ครับพี่ก็ทำการเอาตัวกล่องออกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือแพ็กเกจของเจ้าตัว iPad นะครับ 71 ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ผมตัวนี้ก็ให้เรามาในการห่อนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือพี่ทำการกดสั่งมาก็คือสีเหลืองนะครับ ซึ่งพี่ก็ใช้งานคือพี่ใช้งานตัวสีชมพูสีเงิน ซึ่งพี่มีตัว71อยู่ 3 ตัว ใช้งานดีมากกับงบเรทไม่ถึง 10,000 ตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องจะเป็นอย่างไรบ้าง อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเดี๋ยวผมเป็นหัวชาร์จ ซึ่งหัวชาร์จให้มาคือเป็นหัวชาร์จขนาด 20 วัตต์เป็นพอร์ต Type C นะผมแล้วก็สายชาร์จแบบภาพด้วย ถือว่าให้มาดีมาก ซึ่งสายชาร์จก็มูลค่ามาประมาณ 790 นะ แล้วก็หัวชาร์จก็ 790 ถือว่าอุปกรณ์ในกล่องตัวนี้ ถือว่า Apple ไม่ได้กักนะ ถือว่า iPad ให้มาครบนะ มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือให้เรามาผม มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้นะครับ นี่พี่ผมจะขอการแกะตัวนี้ออกเลยนะครับ พี่ก็ทำการลอกออกเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมซึ่งอันนี้ห่อมาเป็นกระดาษนะครับ เราก็ทำการลอกออกได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ พี่ก็ทำการลอกออกเลยนะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับปึ๊บนี่มาดูว่าสีเหลืองในการดีไซน์จะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ปึ๊บนี่ ซึ่งพีจะขอการติดฟิล์มตัวนี้เลยนะครับผมหลังจากพีทำการติดฟิล์มกระจกมาเรียบร้อย ซึ่งพีก็สั่งมากับฟิล์มกระจกประมาณงบ rate 100 นะครับ เป็นฟิล์มกระจกที่บอกเลยว่าตัวนี้มีครอบตัวในการติดตั้งด้วยถือว่าทำออกมาดีมากกับตัวฟิล์มกระจกของตัว iPad 7ผมตัวนี้นะครับ ในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ด้านหลังก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับความบางตัวนี้ให้มาความบาง 7 มิลลิเมตรนะครับ พร้อมด้วยตัวนี้น้ำหนักให้มาเพียง 477 กรัม ก็ถือว่าในการพกพาจับได้ง่ายจริงครับ กับตัวสีเหลืองเนาะสับพีก็ถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับผมในการออกแบบของตัวเครื่อง จากเดิมพีก็ใช้ตัวสีชมพูด้วยนะครับผมนี้ในการเปลี่ยนตัวสีนะครับนี่ชมพูก็สวยเหลืองก็สวยนะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากกับตัวนี้ ซึ่งพีก็กดมากับ rate ราคา 9,000 กว่าบาทเช่นกันเนาะกับตัว iPad 70ผมนี่ครับ อันนี้คือสีชมพูนะครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของด้านหลังมาก ถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบได้ลงตัวจริงครับ ในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ นี่มีความสวยงามมาก ชมพูก็สวย เหลืองก็สวยนะครับผมของทั้งสองตัวนี้ผมนี่ครับ พี่ขอทำการกดเปิดเครื่องเลยนะครับ ผมนี่ครับ กดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ นี่ตัวเครื่องก็จะขึ้นเป็นโลโก้ Apple นะครับในการเปิดครั้งแรกนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ถือว่าตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์สวยจริงครับลำโพงเป็นลำโพง stereo แบบตัวแน่นอนให้เรามาพร้อมด้วยพอร์ต Type C สามารถทำการ fast charge ให้เรามาสูงถึง 25 วัตต์ หรือว่าประมาณไม่เกิน 30 โวลต์ในการ fast charge นะก็ถือว่าทำมาได้ดีพอสมควรนะ กับตัวดีไซน์ผมซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของทั้ง 2 ตัวนี้จริงกับตัว iPad 71 นะครับ หลังจากพี่ทำการตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จผมแล้วก็ set up ตัวเครื่องเสร็จ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้สวยจริงกับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ7นิ้ว หน้าจอโดยใช้ตัว Liquid Retina หรือว่าหน้าจอเทคโนโลยีตัว IPS นะผมตัวนี้ทำออกมาได้ดีจริงกับตัวหน้าจอผม ซึ่ง touch บอกเลยว่ามีความ smooth มากกับ CPU A16 นะครับผมตัวนี้นะ อันนี้เกรดของหน้าจอนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับตัว iPad 71 ตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอผมสีสันก็ถือว่ามีความสวยงามมาก เป็นการแกะกล่องที่พี่รู้สึกว่า happy มากกับงบ 9,500 บาทตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผมในการออกแบบแล้วก็มีปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม power สามารถทำการ Touch ID ตัวนี้สามารถทำการสแกนนิ้วมือได้นะครับ นี่อันนี้คือหน้าจอ touch กดบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ กล้องหน้าให้มา 12 ล้าน Ultra Wide รองรับตัวเซนเซอร์7แล้วก็กล้องหลังให้มา 12 ล้านถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้นะครับก็ถือว่าสเปคของกล้องให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับนี่หลังจากพี่ทำการแกะกล่องแล้วผมแล้วพี่ก็ set up ตัวเครื่องแนะนำว่าให้อัปเดตเป็นตัว iPad OS 26 เลยนะครับผมพี่ก็ทำการกดดำเนินการต่อนะครับนี่ก็กดทมถัดไปครับผมในการดำเนินการต่อเลยนะครับนี่ถือว่าในการอัปเดตถือว่ารวดเร็วเลยผมในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับนี่พี่ก็กดคำว่า connect ไปเรื่อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการอัปเดตเป็นตัว iPad OS 26 ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานบนตัว iPad 7ทำไว้ดีพอสมควรเลย เพราะตัวนี้มันมีความลื่นไหลจริงนะครับผมนี่ใช้งานก็ง่ายแล้วก็สามารถใช้งานหน้าต่างในการแบ่งหน้าจอได้มากมายเกือบประมาณ 10 แอปพลิเคชัน ในการรองรับในการแบ่งหน้าจอนะครับนี่ก็เริ่มต้นในการใช้งานเลยถือว่า UI ผมชอบนะกับตัว iPad OS 26 นะผมถือว่า UI ทำออกมาได้ดีพอสมควรแล้วก็จะมีความโปร่งใสกับตัว UI นะครับผมนี่ครับความสวยงามถือว่า iPad OS 26 ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยผมกับตัวนี้นะครับนี่ ถือว่าต่างๆก็ถือว่าทำออกมาดีมาก แบตก็ถือว่าเพียงพอนะในการใช้งาน 1 วันผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็สัมผัสกับตัว iPad OS 6 บนเจ้าตัว iPad 7 มาแล้วผมเพราะว่าพีสั่งซื้อก่อนนี้คือสีชมพูนะครับ นี่ก็ตั้งค่าทั่วไปสามารถการตั้งค่าได้นะครับ ผมนี่ครับก็จะมีการปรับแต่งให้เราเยอะแยะมากมายนะครับบอกเลยว่า work จริงผมกับตัวนี้นะครับ นี่มีจอภาพและความสว่างด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ลงตัวจริงก็สามารถทำการใช้งานกับตัวปากกา ซึ่งตัวนี้สามารถรองรับในการใช้งานกับปากกาที่ราคา rate ประมาณ 300-400 ตัวนี้ก็รองรับในการใช้งานผม ซึ่งพีก็ใช้มันถือว่าเพียงพอนะในการรองรับกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ work มากนะครับผมหลังจากพีทำการใช้งานมานะครับ ให้ดูก่อนว่าปากกาที่พีทำการใช้งานควบคู่มาคือปากกา rate ราคา 300-400พีขอเนี่ยลิงก์ปากกาใต้คลิปให้ ซึ่งปากกาแค่เราเปิดแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Connect ง่ายมาก ถือว่าใช้งานแทนกับตัว Apple Pencil ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะกับปากกาตัวนี้นะครับ นี่ถือว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch จริง แล้วก็สามารถทำการ Connect ในการเชื่อมต่อตัวปากกาผ่านบลูทูธด้วย ในการแสดงผลของตัวแบตก็ถือว่าทำออกมาดีมาก แล้วก็กด 2 ครั้งเพื่อใช้งานในการใช้งาน multitasking ด้วยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะผมนี่ครับ ถ้ากดก็ถือว่ามีความ smooth จริงกับตัวปากกาผมตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากนะครับ ซึ่งพีไปใช้งานเมื่อสักครู่มารู้สึกว่ามัน happy มากกับตัว iPad OS 26 ผมมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังจากพีอัปเดตเป็นตัว iPad OS 26 ในการแกะกล่องครั้งนี้นะครับ นี่มาดูว่าสีสันของกล้องจะมีความสวยงามมากนะเพื่อนโหกล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากพีทำการอัปเดตแล้วรู้สึกว่ากล้องสีสันมีความสวยงามจริงครับโห กล้องดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยเอาตรงคือกล้องทำออกมาได้ดีพอสมควรกับความคมชัด เพราะว่ากล้องให้มากล้องหน้าก็ 12 ล้าน กล้องหลังคือ 12 ล้านนะครับ นี่ถือว่าตัวสีสันของกล้องก็ถือว่ามีความสวยงามมากครับ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับ ผมกับตัว iPad 71 บนเจ้าตัว iPad OS 26 นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ถือว่าทำออกมาดีมากในการอัปเดตเป็นตัว 4K 60 เฟรมนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ โหกล้องหน้าดีมากอะกล้องหน้าสามารถทำการถ่ายเป็น Ultra Wide ผมด้วยนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการถ่ายนะครับ โหสีดีมากอะ คือกล้องหน้าสับพีนะ สีถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรมีความสวยงามในการใช้งานตัวกล้องหน้าจริงครับ บอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ work มาก แล้วก็กล้องหลังก็สีสันมีความคมชัดจริงครับ ถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมก็มีความนิ่งนะผมแล้วก็ความลื่นไหลจริงครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการถ่ายรูปนะครับ บอกเลยว่า work มากนะผมตัวนี้เนาะซึ่ง CPU A16 ผมสับการตัวนี้พี่ก็สัมผัสมาแล้วเล่นเกมในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วง ROV Genshin Impact เนี่ยผมบอกเลยว่าสบายแน่นอนแล้วก็ Free Fire ตัวนี้แล้วก็ PUBG มี gyroscope ให้เราด้วยนะผมถือว่าให้มาเพียงพอจริงกับ CPU A16 นะครับนี่พี่ชอบมากในการขีดเขียนมาจอมาดูว่าตัวนี้ขีดเขียนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับปากกาในการขีดเขียนกับตัวนี้นะครับ มาดูว่าในการขีดเขียนจะเป็นอย่างไรนะครับปากกาตัวนี้กับงบ rate 300-400พี่ขอแนะนำในการซื้อใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับนี่พี่ก็ขอการขีดเขียนผมรู้สึกว่าปากกามันมีความลื่นไหลจริงครับ ตัวนี้ผมนี่มันมีความ smooth ในการใช้งานจริงครับ บอกเลยว่าลื่นจริงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ คือเอาตรงๆนะคือมันโอเคมากกับตัวปากกาแล้วก็ฟังก์ชันให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงนะผมนี่ครับบอกเลยว่า work มากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เฮ้ยเอาตรงคือดูดีอะคือปากกาทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็สามารถวางข้อมือของเราไว้บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องด้วย ถือว่าตัวนี้รองรับในการกดหนักกดเบาแล้วก็การแรงเงาปากกาก็ถือว่ารองรับออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มาก มาดูว่าลำโพงตัวนี้จะเป็นอะไรบ้างในการอัปเดตที่เป็นเวอร์ชัน iPad OS 6 นะครับในการแกะกล่องครั้งนี้ ดูว่าลำโพงด้านข้าง 2 ตัวจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่จริงๆก็เจาะมา 4 รูนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,
โอ้
go.
ถือว่าเสียงออกมาได้ลงตัวจริงหลังจากพี่ทำการอัปเดตเป็นตัว iPad นะครับ OS 26 ก็ถือว่า work จริงนะครับผมตัวนี้นะสำหรับฟังก์ชันในการใช้งานที่เป็นหลากหลายต่างๆตรงนี้ก็รองรับในการใช้งานผม เช่นเพียงการย่อขยายต่างๆ เห็นไหมว่าสามารถทำการ support ในการเปิดแอปพลิเคชันได้หลากหลายแอปจริงนะครับ เช่นพี่ทำการเปิดแอปตัวนาฬิกานะครับ แบบนี้เลยนี่ครับผมพี่ทำการกดย่อ แล้วก็ใช้งาน Multi Window ได้อย่างเยอะแยะมากมายจริงครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรจริงนะครับแอปเครื่องเลขก็ย่อขยายหน้าต่างได้ ก็ถือว่ามีความ smooth แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างได้หลากหลายหน้าต่างมากเลยครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ work นะครับแล้วก็มีตัวเครื่องวัดแล้วก็ทำการย่อขยายหน้าต่างได้ผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับฟังก์ต่างๆของตัวนี้นะครับนี่ถือว่าลื่นไหลจริงผมพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย iPad ตัวนี้ทำออกมาดีมากกับงบ 9,500 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากจาก PrePlay เลยผมจริงนะครับ นี่ต่างๆ แล้วก็บันทึกเสียงก็มีให้เราในการตั้งค่าด้วย แล้วก็ทำการย่อขยายหน้าต่างได้ ก็มีความ smooth ในการปัดไปปัดมาในการย่อถือว่า iPad ตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย ซึ่งพีทำการอัปเดตตัว iPad OS 26 มา ก็ถือว่าตัวนี้แกะกล่องมารู้สึกว่าว้าวมากกับงบ 9,500 บาท พี่ขอแนบลิงก์ในการซื้อใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ